สวัสดีครับ เอฟ ซี หมอแคนสุพัฒน์ครับวันนี้เฮามาเบิ่ง ไก่กันครับไก่บ้านครับ ไก่บ้านก็สิออกแล้วครับช่วงนี้ อาจจะจับทรงแล้วพี่น้องโอ้มีแต่ตัวงามๆตัวนี้ไหมป๊าด ตัวงามๆสวยๆเลย ตัวงามสวยๆเลยพี่น้อง ครับมันก็ได้ประมาณ โลสามโลสองครับโลสามโลสองขีด โลประมาณโลสามโลสองครับพี่น้อง ไก่บ้านเฮานี่แหละครับ นี่แหละครับเลี้ยงอยู่คอกน้อยๆไป ส่งสิได้ส่งครับสิจับ จับแล้วพี่น้อง นี่จะตัวงามๆไก่ เบิ่นบ้านเฮาครับไก่พื้นบ้าน นี่แหละครับ ออกแล้วครับไปส่งแล้ว มันอื่นนี่แหละ เดี๋ยวจะเอาเขาคอกอีกครับมีชุดน้อยอีกครับพี่น้อง ถัดมาทางนี้ มีพอพันธุ์ พอพันธุ์ดีครับ เขาเอื้อนพอพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ครับงอนร้อยครับพี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้งอนร้อย ฐานใหญ่ ตัวนี้ครับงอนเขาเอื้อนงอนร้อย ประมาณสามโลเจ็ดครับสามโลหกสามโลเจ็ดพี่น้อง นี่แหละครับ พอพันธุ์ใหญ่มันครับ นี่ครับ ครับเราพัน ใส่คอกไว้ครับพี่น้องถัดมาทางนี้ครับ ไปทางที่ ชมเล่นไก่ครับ ไก่พื้นบ้าน นี่แหละพี่น้อง อยู่บ้านเล่นก็เลี้ยงไก่ ครับนี่แหละครับ ลูกน้อยมัน แม่พันธุ์โอ้ ลูกก็จะจับเข่าคอกอีกแล้ว ซุ้มนี้ก็จะจับเข่าคอกครับ หลายตัวเตียวอยู่นี่ลูก มัน เจ็ดแปดตัว นี่ครับ นี่แหละครับ ลูกมันผมกำลังสีทอ นี่ก็ ไม่ใครละ นี่ครับ มองเขาเป็นมองก็เป็นหมากลุก ดันมาทางพี่ ตั้งพี่พี่น้อง เบิ่งไก่ ออกคอกนี่ซุ้มน้อยมัน ซุ้มตัวเล็กๆมันจะจับเขาคอก นี่นะครับ นี่เขาคอกไปแล้ว ไข่ นี่นะครับถัดมาทางนี้ ซุ้มนี้ก็สี ท้ายคอกไปอยู่คอกนั่น ไปรุ่นน้อย รุ่นรุ่นเถียวเขา นี่แหละครับรุ่นเถียวเขาคอก ไปบ้านเขานี่แหละพี่น้อง จับเขาคอกพวกนี้แล้ว มันเนี่ยมัน สามสิบกว่าตัวนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ จับเขาคอกแทนคอกพุ่น รุ่นน้อย ไปทัดทัดไปทางนี้ครับ คอก ไก่แม่พันธุ์มัน นะครับไข่ ไข่ไก่ ตุ่มอยู่ครับ ทางไว้ ไว้มันถือฝนเวลาฝนมันตกครับ ไข่หนี ทางพี่ครับถัดมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผม แม่พันธุ์มัน นี่แหละครับ ที ไปไปเฮ็ด อิหยังเขาก็ เลี้ยงไก่ครับ ไก่แน่เลี้ยง นี่ก็แม่พันธุ์ ก็พอพันธุ์อีก อายุครับ อยากได้ก็ติดต่อได้ครับน้ำหมอแคนสุภาเด้อ แม่พันธุ์พอพันธุ์ก็อยู่นี่ไก่ตีก็อยู่นี่ครับพี่น้อง รุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีหมดมาเลยครับ แต่ว่ามันติดตีได้บ่ซั่นล่ะ <laughs> ก็เปิดบ่บุติดโควิด <laughs> เนาะ เลี้ยงไก่เหรียญไป นี่ชุดนี่ชุดพอพันหนึ่ง โอ้นี่งามตัวนี้ รอขนาดเลยบักนี่ เอาพี่เร็ว มาขยับมาขยับมาเร็วเร็วเร็วรูปรอเร็ว นี่ครับ นี่งาม ตัวนี้ก็ งามคือกันพี่น้องพอพัน สาย เขาเอิ้นล่อครับ พ่อพันธุ์มาล่อ ลูกล่อไอ้นี่สามโลสาม ครับพี่น้อง สามกิโลสาม ครับพันอีก ชุดหนึ่ง ถัดไปทั้งที่รุ่นน้อยมัน หลายเติบอยู่ครับผู้ใดต้องการไก่น้อย มีเด้อครับเด้อ มาทางนี้ นี่อนุบาลมัน ข้อกอนุบาล นี่ครับข้อกอนุบาลรุ่นน้อยผสมกันจับมาไว้ผสมกันเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสินำคลิปดีๆมาฝากพี่น้องอีก ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณและสวัสดีครับ